เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
วันนี้PobDCมาพบของดีอยู่ตามถนนดินแดงในทุ่งอย่างนี้เลยครับ เพราะว่ามาช่วยเหลือลูกศิษย์ครับ บู๊แค่ไหนครับ ลูกศิษย์ผมคนนี้ชื่อว่าคุณนันนะครับ รับรองมีของดีแน่นอนดูนู่นครับ กว่าจะไปถึงสวนของคุณนันได้ ต้องบู๊แบบนี้เลยครับ
ใช่ มันมีปีละครั้ง
เอาจริงบ่
ค่ะ
ทำไมว่าอย่างนั้นครับ
เอาปลูกได้ปีละครั้งไม่เหมือนกับถั่วฝักยาวนะอาจารย์
เอาจริงเหรอ
ใช่
<laughs> เอ้าเพราะถั่วปีกิน
ได้ปลูกได้ปีละครั้งแล้วมันจะเป็นรสชาติหอมๆเวลาเราตำ
ตำสมแซ่บบ่เลยนี่
แซ่บ
เป็นแต่แซ่บเนาะ <laughs> โอ้ถั่วปีปีละครั้งจริงๆบ่ครับ
จ้ะ
แถมยังพบของดีที่ผลิตแทบไม่ทันตรงนี้ครับสองผัวเมียฟาร์มฮักผลิตอะไรจึงไม่เพียงพอกับความต้องการ มาดูเรื่องราวกันเลยครับ
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
มันเป็นอัน
ที่แรกนะคุณนันเนาะ
อำเภอเลยค่ะ
ปาด
ดังในอำเภอปูนากับอันหอยเชอรี่สี
แล้วสิพ่อขายมาวันนี้
เนื่องจากคุณนันเรียนกับผมทางออนไลน์นะครับ วันนี้มาสอนถึงที่ในสวนในไร่เลยครับ ภาคปฏิบัติ สิ่งที่หลายคนผิดพลาดก็คือเรื่องทิศทางแสงและการทำความสะอาดเลนส์นะครับ
อย่าหันกล้องเข้าหาแสง หน้าเราเข้าหาแสง หน้าเราเนี่ย
หน้าเข้าหาแสง
ใช่ แต่กล้อง
กล้อง
ไปที่มืด หันมาหาเรา
ตรงข้าม
ลองเบิ้งลองถ่ายเบิ้งหายวะคราวนี้ สายคลิปวะสอนเทคนิคการถ่ายรูปนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องสนใจเรื่องมือ หายยัง สายยัง
ก็รู้สึกว่า
<laughs> สายขึ้นไหมจับใกล้ๆก่อนนี่เห็นไหม
อ๋อ
ใกล้ๆอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยอะไรก็ได้ เราก็จะใกล้ๆก่อน
จับใกล้ๆแล้วเราค่อยพูด
ใช่
อีกปัญหาที่เจอเยอะมากนะครับ ทางศัพท์ของช่างภาพเรียกว่าการถ่ายภาพหลวมนะครับ ของดีมีมากมายที่สวนคุณนันเยอะจริง ๆ ครับ บางอย่างนี่ต้องบอกเลยครับว่าราคาหลักพันแต่กองอยู่กับพื้นอย่างนี้เลยครับ ไม่น่าเชื่อครับ ถ้าเรารู้วิธีการถ่ายสิ่งดีๆ พวกนี้ รับรองว่าของก็ขายได้วิวก็วิ่งด้วยครับ
นี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
นี่ไง
ชื่ออะไรนะอันนี้
ฟักทองเงือกสองใจค่ะ
เงือกสองใจบ่
ใช่เป็นฟักทองที่อร่อยที่สุด
อ้าวเงือกสองใจ
ใช่ครับฟักทองเงือกสองใจอ่านไม่ผิดครับ ลองไปค้นดูข้อมูลได้เลยว่า ตัวนี้เนี่ยราคาสูงและมีคนต้องการเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราถ่ายให้เป็นนะครับ ก็เป็นแค่ฟักทองธรรมดา ก่อนจะไปเยี่ยมชมของดีเพิ่มเติม มารู้จักเจ้าของสวนกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วที่นี่อยู่ที่อำเภออะไรครับ
อำเภอบ้านฝางค่ะ
ตำบล
ตำบลหนองบัว
ตำบลหนองบัวบ้าน
บ้านบะยาว
เมื่อกี้เกือบหลง
<laughs>
<laughs> โอเค เป็นอะไรครับที่เราเรียกว่าอะไรครับ
ที่นี่เป็นโคกหนองนาค่ะ
โคกหนองนาเนาะชื่อทางการก็บ้านสวนปันสุขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลุยแดดบู๊กันต่อครับ ไปดูของดีที่โคกหนองนา ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยคุณนันแปรรูปขายด้วยครับ
นี่เด้แล้วอันนี้อะไรดำๆเนี่ย
อันนี้กล้วยตานีดำค่ะอาจารย์ปลูกไว้สำหรับ
ใบใช้ใบบ่
ใช่ค่ะ งานมงคลที่เขาใช้
เอ้า มีของดีแล้วครับในระหว่างทางไปดูเจอกล้วยตานีดำด้วยมาขอ
เขาออกมาตรงตอนช่วงไอ้
โอ้อย่าแกะอย่าแกะอย่าแกะไม่ต้องแกะกำลังดีอันนี้เลยบ่ นี่เหรอครับ
นี่เครือหนึ่ง
อันนี้คืออะไรนะจ๊ะ
กล้วยน้ำว้าดำค่ะอาจารย์
กล้วยน้ำว้าดำป้าดเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันนี้มันสุกแล้วนกมันมากินน่ะ
รสชาติเป็นยังไงครับ
มันจะหวานหนึบแล้วก็มันเก็บได้นานกว่ากล้วยน้ำว้าทั่วไปค่ะอาจารย์
คล้ายๆกันแต่หนึบกว่าเก็บนานกว่าเนาะ
มันจะหอมกว่า
โอ้นะครับนี่เดี๋ยวมีอีกครับโอ้โห
เนี่ยไอ้สีที่มันยังไม่สุก
อันนี้พอดีนี่แหละครับอ๋อกำลังดีเลยนี่นะ
ถ้ามันสุกจัดเนี่ยมันจะดำขึ้นดำขึ้นเหมือนเครือนี้ค่ะอาจารย์
นี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ
กล้วยน้ำว้าดำนะครับนี่
พอดีชนกับฤดูการเกี่ยวข้าว บางเครือก็แปรรูปไม่ทัน ที่บ้านสวนปันสุขยังมีของดีอีกเยอะนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่คุณนันไปหามาฝากผม มาดูว่าของดีชนิดนี้คืออะไร
มันมีอีกไหม
เอาเห็บมาก่อนเลยเอาเห็บมาก่อนเลยเดี๋ยวอาจารย์ดูเอา
นี่ไงมันเห็บ
นี่เห็บบ่
ใช่ค่ะนี่เห็บ
อ๋อเห็บจะสะอาดสะอาดเนาะ
ใช่มันพร้าวเขาจะเป็นแบบนี้
โอเคเอาวางเลยอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ทำวิดีโอเพิ่มได้วิดีโอด้วย <laughs> อันนี้ไม่ใช่พร้าวป่ะนี่นี่
ไหนไม่ใช่มันเห็บค่ะ
เอานี่เห็บบ่ <laughs> เดี๋ยวไปแลกดูเอา
ใช่ ถ้าคนไม่รู้เขาจะเนี่ยมันพร้าว
เอ้า ปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มอย่างนี้เหรอ
ใช่เนี่ยพร้าว
ปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มพร้าวทั้งคู่เนาะ
ค่ะพร้าวทั้งคู่
อ๋อ
เนี่ยมันเห็บเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
แสดงว่า
เนี่ย
สูสีกันมากเลย
ใช่ถ้าไม่ได้อยู่ใน เอ้
สายเห็ด <laughs>
ใช่
สายมัน <laughs>
ใช่เขาจะไม่รู้เลยเนี่ย
ขอบคุณมาก
ก่อนจะไปดูของที่แปรรูปแทบไม่ทันกับความต้องการเลยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งตอนนี้เนี่ยมาดูที่บ้านสวนปันสุขโคกหนองนาของคุณนันก่อนนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจเดินทางไปถึง 4 จุดด้วยกันห่างกันหลายร้อยกิโลนะครับ แม้นเวลาไม่เยอะแต่พอได้มาเยี่ยมมาชม มาแนะนำเพิ่มเติมที่โคกหนองนาของบ้านสวนปันสุขก็บอกเลยครับว่ามีต้นไม้มีพืชพันธุ์ดีๆมากมาย สามารถทั้งทำการตลาดทำการขายหรือทำโซเชียลเล่าเรื่องราวได้อย่างดีเลยครับ
อันนี้เป็นถั่วปีสีม่วงค่ะอาจารย์
ถั่วปีสีม่วงบ่
ค่ะใช่มันมีปีละครั้ง
อ้าวจริงบ่ <laughs> ทำไมว่าอย่างนั้นครับ
ค่ะมัน เอาปลูกได้ปีละครั้งไม่เหมือนกับถั่วฝักยาวนะอาจารย์
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
<laughs> เอ้าว่าถั่วปีกิน
ได้ปลูกได้ปีละครั้งแล้วมันจะเป็นรสชาติหอมๆเวลาเราตำ
ตำส้มแซ่บบ่เลยนี่
แซ่บค่ะ
เป็นแต่แซ่บเนาะ <laughs> โอ้ถั่วปีปีละครั้งจริงๆบ่ครับ
จ้ะ ใช่มันปลูกได้ปีละครั้ง
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับ คุณนันลูกศิษย์ผมบู๊ไหมครับ ต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้เก่งเพียงแค่คุณนันนะครับ ใกล้ๆยังมีฟาร์มที่ชื่อว่าสองผัวเมียฟาร์มฮักครับ เป็นวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านบะยาว เป็นของน้องของคุณนันเองนะครับ ที่นี่ก็เป็นบ้านเลยครับ มีทั้ง ปูนากุ้งฝอยหอยเชอรี่นาบัวสีชมพู ตอนนี้ทำไม่ไหวครับ เพราะว่ามีกิจการใหม่เป็นอะไรและกำลังก้าวหน้าเป็นอย่างดีครับ นี่คือเรื่องราวอีกเรื่องนึงครับที่มาเจอโดยบังเอิญแต่โชคดีมากๆครับ
ข้าวเกรียบบ่แม่นี่
จ้า ข้าวเกรียบสมุนไพ
ขออย.อันนี้เครื่องอะไรจ๊ะ
อันเชียงหันค่ะ
เดี๋ยวลืมถามคุณแม่ชื่อแม่ยังครับนี่
แม่สิงห์ค่ะ
แม่สิงห์บ่เอาเป็นหยังกำนันนี่เป็นแม่แท้ๆหรือว่า
จ้า เป็นแม่ค่ะแม่
อ๋อแม่แท้ๆเลยเนาะ
จ้า
คือหมันทั้งแม่ทั้งลูกเลยบ้านนี้
จ้า
<laughs> อันนี้เครื่องอะไรจ๊ะ
เชียงหั่นค่ะหั่นข้าวเกรียบที่มันเป็นแท่งค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยกำลังตากเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดของท่านทีเดียวโอ้อันนี้คืออะไรจ๊ะแม่ข้างนอกเนี่ยนะขอดูก่อน
จ้าจ้า จ้า
หอยเชอรี่สีทองบ่เอ้าเป็นข้าวเกรียบก็ได้บ่
ค่ะ จ้าเฮ็ดออกมา
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
มันเป็นอัน
ที่แรกนะคุณนันเนาะ
ดังในอำเภอเลยค่ะ
ปาด
ดังในอำเภอปูนากับอันหอยเชอรี่สีทองค่ะ
แล้วสิพ่อขายบ่วะเนี่ย
จ้า
<laughs> นี่นะครับทั้งแม่ทั้งลูกคุณนั่นก็เฮ็ดฟาร์มคุณแม่ก็เฮ็ดข้าวเกรียบ
จ้า
โอ้
มือนึงกับเครื่องมือค่ะ
เนื่องจากวันที่ไปเยี่ยมชมไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ และก็เป็นวันพักสายการผลิตของข้าวเกรียบด้วย ก็จึงขอข้อมูลบางส่วนจาก Facebook Fanpage ของน้องแอลและน้องวัดนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่อยู่ครับ พอดีเลยครับ อาจารย์แดงก็ต้องขออนุญาตนำภาพและข้อมูลบางส่วนจากทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของน้องแอลน้องวัดมาประกอบข้อมูลในการผลิตข้าวเกรียบหอยเชอรี่ครับ
ปกติแอลจะนวดเครื่องนะคะ แต่ว่ามื้อนี้น้องๆมานะคะ แอลก็สิลองให้นวดมือลองเบิ่งเด้อจ้าก็สิเป็นการเฮ็ดข้าวเกรียบนะคะ แบบนวดมือจ้า ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นนำนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่มีเครื่องนะคะเราสามารถนวดมือเองได้นะคะ เพราะว่าแอลกับพี่วัดนะคะแล้วก็ทางกลุ่มวิสาหกิจนะคะ ก็เริ่มมาจากการนวดมือนะคะ พี่น้องยังบ่ได้เริ่มจากการนวดเครื่องนะคะเราเริ่มจากการนวดมือทุกขั้นตอนนะคะบ่ว่าจะเป็นการหั่นการนวดนะคะ
นำชมเพียงบางส่วนนะครับ หากสนใจการทำข้าวเกรียบ ทั้งข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบปูนา ข้าวเกรียบ หอยเชอรี่ และอื่นๆอีกมากมาย ก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดวิธีการหรืออุดหนุนสินค้าได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage ของน้องแอลน้องวัดครับ ชื่อว่า ข้าวเกรียบศิรัตน์4วันนี้อาจารย์แดงขอเยี่ยมชมกับทางคุณแม่สิงห์และคุณนันต่อครับ
อันกุ้งค่ะกุ้งฝอยค่ะอันนี้มันม่วงค่ะ
มัน อันนี้กุ้งฝอย มันม่วง
อันปูนาค่ะ ปูนา
ข้าวเกรียบปูนา
จ้าอันนี้ฟักทอง
ใช่ละของหอยเชอรี่เฮา
หอยเชอรี่
บ่มีเหลือเลยหอยเชอรี่อยู่ไหนเนาะ
มีสำนักจ้า เพราะว่าขาย
หอยเชอรี่หมดนะครับเด้อของดีโอ้
จ้า เอา
นั่นอีหลีบ่มีเลยแม่
อันนี้สิแม่นั่นเห็ดหอมค่ะเห็ดหอม
เห็ดหอมสังเกตนะครับเด้อของดีคือหอยเชอรี่บ่มีจักเม็ดเลยครับ
จ้า จ้า
มันม่วงเขาว่าดังเขาว่าดีนี่ยังกองอาลาดอยู่เลยแม่เนาะ
จ้า จ้า
หอยเชอรี่หายหมด <laughs> อ้าวคุณแม่คือบ่ออกงานใหม่ครับปีนี้
งานไหมมันบ่พอขายค่ะ
ของบ่พอบ่ครับงานไหม10
จ้า
มื้อบ่พอเนาะ
10 มื้อบ่พอกันไปก็ได้มื้อเดียวเสียค่าเช่าเขาซื่อๆค่ะ <laughs> ขายดีค่ะ
โอ้ ของขายดีเนาะครับเนาะ ไปงานเกษตรไปไหนครับผลการผล
งานเกษตรก็เคยไปมื้อเดียว
มื้อเดียว
มื้อรุ่นก็บ่มีมาไปอีกค่ะ
เสร็จ
เพราะว่าจับผลิตบ่ทัน
บูธว่างหอบของบ่มีของกลับเลย
จ้าบ่มีของกลับเลย
โอ้ครับผมของดีแม่เนาะ
จ้า จ้า
เป็นยังไงบ้างครับที่บ้านบะยาว ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีของดีซ่อนอยู่ที่นี่ครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะไปอุดหนุนหรือทักทายกันได้ หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ทาง Facebook Fanpage ที่ผมแปะไว้เลยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งของดีที่ PobDC โดยอาจารย์แดงนะครับ ไปพบเจอเพียงแค่ไปเยี่ยมลูกศิษย์ครับ กับเจอของดีมากมาย ต้องขอขอบคุณ คุณแม่สิงห์ คุณนัน น้องแอล และก็น้องวัดมากๆนะครับ มีโอกาสจะไปแวะเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งครับ และขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe เป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม
PobDC ภูพานออนไลน์ Business Development Center ศูนย์พัฒนาธุรกิจออนไลน์ ภูพาน